สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูก็จะมาชวนทำไส้เค็มเตรียมไว้ก่อนสำหรับการทำขนมเทียนในช่วงตรุษจีนนี้กันนะคะ สูตรนี้ทำง่ายค่ะ ไม่ต้องแช่ถั่วนาน แล้วก็ไม่ต้องเอาถั่วไปตำหรือไปบดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะก็เริ่มจากต้มน้ำจำนวน 1 ลิตรให้เดือดนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สค่ะ จากนี้ก็นำถั่วเขียวซีกที่เราล้างทำความสะอาดแล้วจำนวน 250 กรัมมาใส่ลงไปค่ะ ค่ะเสร็จแล้วก็ปิดฝานะคะ แช่ถั่วไว้เป็นเวลาครึ่งชั่วโมงค่ะ ค่ะเราก็แช่ถั่วจนครบเวลาแล้วนะคะ เม็ดถั่วของเราก็จะบวมแล้วก็มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ จากนี้เราก็จะต้มถั่วด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ เป็นเวลาประมาณ 10 นาทีหรือจนถั่วของเราสุกบานแบบนี้ค่ะ ได้แล้วก็ปิดแก๊สนะคะ เราจะกรองเอาน้ำออกค่ะ จะใช้แค่เฉพาะเนื้อถั่วนะคะ ค่ะเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมโขลกสามเกลอกันค่ะ ก็ใช้เป็นพริกไทยเม็ดนะคะจำนวน 5 กรัมค่ะ หรือประมาณ 1 ช้อนชานะคะ ซึ่งปริมาณตรงนี้เพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มปรับลดได้ตามชอบเลยนะคะ วันนี้ก็จะทำรสที่ไม่เผ็ดมากค่ะ เพื่อให้เด็กๆได้ทานด้วยได้นะคะ ก็โขลกให้ละเอียดค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่รากผักชีลงไปจำนวน 1 รากนะคะ ตามด้วยกระเทียมจีน 35 กรัม หรือประมาณ 10 กีบค่ะ ก็โขลกให้เข้ากันจนละเอียดดีนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวจากนี้เราไปเตรียมตัวผัดกันเลยนะคะ ใช้น้ำมันพืชทั้งหมด 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่สามเกลอลงไปค่ะ ก็ผัดด้วยไฟกลางนะคะ จนส่งกลิ่นหอมหรือจนกระเทียมของเราออกเป็นสีเหลืองทองแบบนี้ค่ะ ค่ะเมื่อได้แล้วนะคะ จากนี้ก็ใส่หอมแดงสับลงไปค่ะจำนวน 75 กรัม หรือประมาณ 10 หัวนะคะ ก็ผัดต่อจนหอมสุกค่ะ ได้แล้วก็ใส่ถั่วต้มตามลงไปค่ะ ก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายตามลงไปค่ะจำนวน 120 กรัม ตามด้วยเกลือป่น 1 ช้อนชากับอีกเศษ1/4 ช้อนชานะคะ ก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีค่ะ ระหว่างนี้ก็ใช้พายนะคะ บี้บี้ให้เม็ดถั่วเราแตกด้วยค่ะ ค่ะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีนะคะ นี่นะคะ ก็จะผัดให้แห้งประมาณนี้ค่ะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ค่ะก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำออกจากกระทะแล้วรอให้เย็นเดี๋ยวมาปั้นเป็นลูกกลมๆกันค่ะ ค่ะ เราก็พักไส้จนเย็นดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาปั้นเป็นลูกๆกันค่ะ โดย 1 ลูกจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 15 กรัมนะคะ เพื่อนๆจะชั่งหรือว่ากะๆเอาก็ได้นะคะ เอาตามถนัดค่ะ นี่นะคะ 15 กรัมก็จะได้ลูกขนาดนี้นะคะ 1 สูตรของเราก็จะได้ทั้งหมด 47 ลูกค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาเรียงใส่กล่องไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะปั้นไปเรื่อยๆจนเสร็จค่ะ นี่นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งหมดได้ 47 ลูกนะคะ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำเลยนะคะ แนะนำให้ใส่กล่องปิดฝาให้สนิทแบบนี้ค่ะ ก็นำไปแช่ช่องฟรีซไว้นะคะ จะทำเมื่อไหร่ก็หยิบมาทำได้เลยค่ะ ซึ่งตรงนี้สามารถเก็บได้นาน 2-3 เดือนเลยนะคะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในเมนูขนมเทียนคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ